ช่วงหน้าร้อนแบบนี้ดอกชมพูพันทิพย์ที่กำแพงแสนนี่ต้องไปดูที่อำเภอกำแพงแสนเลยกำลังบานสะพรั่งเลยฮะคุณผู้ชมมาและตอนนี้นักท่องเที่ยวหลายท่านนี่ก็แวะเวียนกันไปถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมและตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวกันอย่างคึกคักเลยเพราะว่าตอนนี้คนต้องไปถ่ายรูปกันนี่เลยมันเป็นช่วงบรรยากาศช่วงหน้าร้อนประมาณช่วงนี้เลยคุณผู้ชมครับ
โอ้
และบางคนก็จะแต่งตัวมาให้เข้ากับบรรยากาศด้วยนะครับมาถ่ายรูปร่วมกับดอกชมพูพันทิพย์ที่ตอนนี้กำลังบานสะพรั่งนะครับอย่างเช่นนี่ดูฮะแต่งแบบญี่ปุ่นมะ
อุ๊ย กิโมโน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เพราะบางคนบอกว่าดูไปดูมาเนี่ยดอกชมพูพันทิพย์เนี่ยมันก็คล้ายๆกับดอกซากุระเหมือนกันนะมองแบบนั้นก็ได้เหมือนกันเนี่ยนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมครับอย่างที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ยมีต้น เนี่ยฮะ ชมพูพันทิพย์ 1,258 ต้นแล้วต้นชมพูพันทิพย์คุณผู้ชมจุดที่สวยที่สุดคือมันจะอยู่ตามแนวถนนสายวัฒนาเสถียรสวัสดิ์ครับซึ่งมีต้นชมพูพันทิพย์หลายร้อยต้นตลอดแนวสองข้างทางความยาวนี่ 3.5 กิโลเมตรนี่บางคนก็แต่งเป็นเกาหลี
โอ้โหนี่ ชุด ฮันบก
ฮัมบกนะชุดฮัมบกเลยนะครับและคุณผู้ชมดอกชมพูพันทิพย์เมื่อมันออกดอกบานเต็มที่มันก็จะมีสีชมพูที่สดใสครับเกิดเป็นลักษณะของอุโมงค์ชมพูพันทิพย์หรือว่าถนนสีชมพูที่สวยงามน่าประทับใจนั่นเองและที่สำคัญคุณผู้ชมฮะดอกชมพูพันทิพย์เนี่ยจะออก
ค่ะ
ปีละครั้งก็คือช่วงหน้าร้อนเนี่ยแหละครับก็คือช่วงกลางถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนมีนาคมช่วงนี้เนี่ยแหละโดยจะออกดอกเพียงแค่ 2-3 สัปดาห์เท่านั้นนะครับส่วนปีนี้เองเนี่ยทางอย่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็คาดการณ์ว่าดอกชมพูพันทิพย์เนี่ยจะบานสะพรั่งนะครับตั้งแต่วันที่ 10-16 มีนาคมนี้นี่คือจะบานแบบสุดๆเลยใครที่อยากจะมาถ่ายรูปก็แนะนำนะครับมาได้ช่วงเช้าไม่เกิน 10 โมงครึ่งนะครับส่วนช่วงเย็นก็ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับผมก่อนที่แดดล่มลมตกนะฮะพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านั่นเองนะครับ
อ๋อ
อ้าวเราไปอีกหนึ่งที่ครับคุณนุ่นไปที่พะเยาดีไหมครับผม
ค่ะที่พะเยานะคะเราพาไปดูต้นผีเสื้อภูเขาค่ะหน้าตาแบบนี้แหละแบบหน้าจอนี้เลยนะคะเราไปเจอค่ะที่หน้าบ้านนางวันเพ็ญยอดอ้อยนะคะหมู่8บ้านห้วยทรายคำที่ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองพะเยาค่ะจะสังเกตว่าลำต้นเขาเล็กๆนะรอบวงเนี่ยไม่เกิน 1.5 เซนติเมตรสูงประมาณสักเมตรหนึ่งใบก็เปลี่ยนสีได้ใบอ่อนเนี่ยเป็นสีเขียวเส้นกลางนี่เห็นไหมคะเป็นสีแดงเลือดหมูพอมันแก่เนี่ยใบจะกลายเป็นสีเหลืองเส้นกลางใบเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มสีแดงลักษณะเหมือนผีเสื้อไงคะสวยงามเลยนะคะก็เป็นต้นไม้ที่มักจะอยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่ในเขตภูเขาสูงนะคะเขานิยมเอาไปปลูกกันเป็นไม้ประดับสวนอ่ะซึ่งค่อนข้างหาได้ยากมากแล้วก็ไม่ค่อยพบเห็นกันบ่อยเท่าไหร่นักนะคะ
ก็นำมาฝากกันนะฮะเช้าๆแบบนี้นะกับบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกชมพูพันทิพย์หรือว่านี่เลยนะคุณผู้ชมฮะต้นไม้นะฮะต้นนี้ฮะต้นผีเสื้อภูเขานะครับหาได้ยากเลยครับ